สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยคนเลี้ยงวัวลำเพลิน Official ครับ ไปใส่แล้วเนี่ย เอาบอยู่น้ำไม้เตี่ย ทิ้งกันไปแล้วบาทเนี่ย ไปจังเมื่อเดี๋ยวไปจังเมื่อ แมงบาทเนี่ย ผู้ใดครับรถคันนั้นเต้าเต้าครับเองเตี่ย เต้าครับเองได้บ่ นี่ครับพี่น้อง ที่จอดเดินทางแล้วครับวันนี้ ทีมว่าวตุ้ยไว้อยู่นี่นะครับอยู่โดมมาเนี่ย อ้าว คุณธนดล คุณขับรถคันไหน คุณขับรถคันไหน
เอาข้างในบ่ ไปก่อนครับ
ฮะ
ไปก่อน
เอาแล้วแล้วแล้วน้องน้องน้องแดนเซอร์ทีมนี้ใช่ไหมคุณขับใช่ไหม
ก็ผมครับ
ลูกๆทีมคุณใช่ไหม
ไปก็ผมครับ
เออบ้านี่
เด็กๆเด็กกลุ่มนี้ไปกับผม
คือเป็นเวิร์นแท้บ้านี่
รถไอ้จะพานั่งรถไอ้นี่รถรถรถบัสคันใหญ่นะ
บอกดีแปดคนเนี่ย
เออเมียน
<laughs> คุณ
บ่แปดได้ครับสิบสองคนเลย
บ่
เออแปดเออสิบคน
ปาด คือสวยๆแล้วบ้านี่
ผมก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ที่มาซ้อมกันเมื่อคืนนี้นี่เนาะใช่ไหมครับ โอ้ยเป็นพวงงามยังเวียนมาบ้าเนี่ย เอ้ย ไปไปยักมือเบาดีเหรอ ตาเบิดมาสองเดือน
สองเดือนครับ
แม่งบาทเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าไม่ต้องย่างครับว่ารถตู้รถใหม่กิ๊ก
อาจจะเพิ่งบอกฉันจะเพิ่งบอก
อ่า
ว่าบ่มันว่าได้ยินว่าอันพีเอส วี พี วี พีนะบอกว่ามันรถขนาดบ่
แมนครับอาจจะเป็น
เอ
วี พี ครับนี่แหละอาจจะ
อ วี พี ที่ซาเล้งมันวะ
นะครับผมซาเล้งครับรถบ่แมนรถบัสนะรถบัสมันบอกว่าเดี๋ยวถอยมามารับ
นี่ชื่อน้องอะไรคะทำไมสวยจังเลย น้องโบเหรอ อืมพี่น้องครับ
หันหน้านี้ได้บัดนี้ป้าตุ้ย ยังไม่ได้ลง YouTube อยู่
เอาลงเด้ลงเด้
เอาได้ลงก็ได้สัตว์เด้อ
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องที่เบาตุยยืนเบิงเบิดขึ้นน่ะคือผู้นี้นะครับ
ธนดลกับรถบัสลำเพลินออฟฟิเชียลครับ
นี่ครับ รอมาโดนละร้องแต่เมื่อคืนนี้แล้ว รอโอกาสอยู่
นี่มาเบิ่งบ่าวตุ้ยสัมผัส น้องๆครับ
แดนหญิงนะครับ
น้องๆกำลังแอบเลยครับ
แดนหญิง ทีมอะไรนะจ๊ะทีมอย่างเนี่ย
เจนี่แดน
อ๋อคือว่าอย่างคือมุกดาหารนี่ไม่อย่างเนี่ย คือฟ้าใสแดนมาเนี่ยไม่ได้ใสมุกดาหารเนี่ย
มาจากมุกดาหารครับ
คนอำเภอไหน
อำเภอดอนตาล
ไม่ออกกล้องไป
แมงบ้านเนี่ย
ยัง
บ้านไหน
บ้านหนองลมนะครับ
บ้านบ้านโคกหนองลม
นะ
แมงบ้านเนี่ย
บ้านเจ้าของ
ถั่วท่าบ้านกู
ลา
ไอ้ดีบ่ทำ
บอกบอกมาบ้านเจ้าของบ้านเนี่ย
อ้าวมาสบายมาพัดพากันมาสามสิบปีพี่น้องบ้านนี้ อายุบันดง
ฮะ <laughs> เป็นคนบ้านดงวะ
คนบันดงจบบ่ มาอยู่นี่ห้าปีอะไรแม่มานี่
เออต้องสัมภาษณ์ทีละคนเดี๋ยวว่าขึ้นรถเขาต้องเวลาถาม
ดีบ่ล่ะ
อันนี้ซื้อยังครับนี่ซื้อยัง
พ่ออยู่วันหนองลม
อ้าวอายุบันดงเลยนี่
ชมพู่หนึ่งคนอันนี้ยังน้อยเนาะ
แม่นบ่นี่ภาษาดิแม่นบ่
แม่ภาษานี่เลย
ลูกซื้อยังเนาะ
เอ้าอีหลีซะบ่
แม่ครับ
โอเค
ฟ้าใสแดนนี่คือของผู้ใด
เราจะถามนะบัตรทีละคน
อ่าของเอื้อยอยู่ในอันจังหวัดมุกดาหาร
น้องบัวบอกงงมึงพูดภาษาอะไรกันภาษาภาษาอีหลีซะบ่แม่มานี่คุยไปขึ้นมาเจอคนบ้านอีหลีได้นี่
นะ
อีหลีเหรอจริงๆจังๆเลยเนี่ย
อ่าคนบ้านเดียวกันวันนี้
แม่งมานี่
โลกมันกลมนะบาวตุ้ย
กลมมากเลย อีบ่ บัดนี้มา เดี๋ยวจังเว้าเล่าดีกว่าพี่น้องเขาสิบ่ฮู้นำเว้า ภาษาข่อยมันโอ้ มาอยู่ที่นี่จักปีแล้วนี่
อ่าฮากามาอยู่ได้สามมื้อสี่มื้อ
สัมภาษณ์ทีละคน
สามสี่มื้อ แม่มันมานำทีมเลยคุณแม่
เจนนี่แดนกาฬสินธุ์
สัมภาษณ์ทีละคนเลยบัด
คุณแม่เจนนี่แดนกาฬสินธุ์ สวัสดีครับคุณแม่เจนนี่สวยนะเราอ่ะ นี่ครับพี่น้องฝากฝากดูลูกชายเลยนะลูกชายด้วยคนเนี้ย ของแท้เลย เดี๋ยวจะเข้าจะคุยกันหลังไหมเดี๋ยวจะเอาที่นั่นไปคนบ้านเดียวกันเลย น้องโบน้องโบคนที่ไหนเนี่ย
กาฬสินธุ์ค่ะ
น่ารักแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
อ่านเตรียมความพร้อมไปเนี่ย
พร้อมค่ะ
พร้อมที่ก็พร้อม
ใช่ค่ะ เต็มที่ค่ะ
อันผู้นี้ก็ซื้อน้องอย่างเนี่ย
ชื่อน้องโยค่ะ
น้องโย อันผู้เสียขาวดิ น้องโจอันผู้นี้เด้อสะ
สายฟ้าครับ
ผู้หันหลังนั่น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 พี่น้องครับเนี่ย หาว่าเป็นหยังพี่น้องครับนี่ทีมนี่ทีมมินินะครับเด้อเดี๋ยวพี่น้องน่าเห็นในไลฟ์สดต่อไปเนี่ยบอร์ดทีมเนี่ยครับเนาะให้กำลังใจทีมกันเจนนี่แดนเนาะ นี่ครับ เพิ่นจะไปสร้างชื่อเสียงให้เฮาตัวมินิ เกือบสองเดือนแล้วสองเดือนแล้วตีไปสองเดือนเลย นี่ครับพี่น้อง ทีมนี้เมื่อคืนนี้เบิ้งนะครับสุดยอดตัว โดยเฉพาะผู้นี้ครับ <laughs> อหย่างอหย่าง กินข้าวแล้วบ่
ยังค่ะ
ร้านค้าจากนั่นแหละได้ไปเสือเด้อ โอ้ย ตายเอ้ย เพิ่นว่าบ่ ก็นอนเล่นนอนหยังถ่าก็ได้ตัว <coughs> แล้วมีปลั๊กเปิดพัดลมไหมล่ะเอาไหมล่ะเดี๋ยวต่อปลั๊กให้เอาไหม นี่ครับพี่น้องเอา เดี๋ยวครับนี่โอ้ย
ตรงนั้นมันมีความ
นี่ครับเจนนี่แดนนะพี่น้องเอา ให้แรงใจกันครับเนี่ย ว่าจะถามว่า
เห็นเขาเขียนวันที่ยี่สิบ
รอรถนะครับ คนขับอยู่นี่ครับจะรอ
ทำซื้ออย่างเนี่ย
ชื่อเฟียตครับ
เฟียดลูกตัวเป็นลูกผู้ใด
เป็นลูก อั่น ตานันครับ
นามสกุลอย่างเนี่ยอย่าบอกเด้อ
อุณาศรี
อืมเอาผู้นี้คือเอ้ามีผู้สาวอยู่นี่น้ำตีผู้นึงดิเนี่ยสวัสดีค่ะน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อน้องบิวตี้ค่ะ
น้องบิวตี้อีกแล้ว น้องบิวตี้ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบเก้าปี
บ่ได้เรียนเหรอ
ฝากด้วยนะคะฝากทีมงานด้วยค่ะ
แม่นครับ
อ่าฝากมีงานได้ครับอ่าฝาก
เนี่ยแล้วเนี่ยเจ้าชีวิตเจ้าสิฝากไว้ก็พอเจ้าเลยนะเขาซื้อธนดลแล้วนั่น
มีงานติดต่อ
เขาสิขับรถให้ตัว
ติดต่อที่เฟซบุ๊ก
เดี๋ยวเป็นฝากงานกันไปนึง
อ่าติดต่อได้ดีกับฝากช่องข้างนี้ได้เลยครับเนี่ย
นะ
ค่ะ
อ่า
ฝากด้วยนะคะ ทีมงานเจนนี่แดนกาฬสินธุ์ค่ะ
อืม
ติดต่อที่ Facebook เจนนี่แดนกาฬสินธุ์มีหมดทุกรูปแบบค่ะ
จ้ะ อื มจ้ะสุดยอด
สี่สาวหกสาวสิบสาวสิบสองคนค่ะ
ได้เบิดเป็นวะ
ไปได้หมดเลย
อื
ขอบคุณค่ะ
มนี่ครับพี่น้อง
สุดยอดเลยนี่
เดี๋ยวเลย
บ้าตุ้ยครับ
นะ
ยังยางไก่น้องคนนี้ครับ
เป็นอย่าง
ว่าอัน จุง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหาต่อปากให้ลูกหลานจะแม่ป่ะเนี่ย
รอตะกูเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียปากใหม่จะเป็นหนึ่งเด้อ นี่ครับครูก้า สวัสดีครับครูก้า
สวัสดีครับครูปอ
ครูก้า
เออครูก้าครูก้า
<laughs> ครูก้าไป
ติดตะครูปอ
ครูก้าไปด้วยไหมเนี่ย
ติดตะครูปอนะ
ไปดู
อันนี้ครูก้า
สงสัยครูก้าครับพี่น้องพระเอกใหม่ได้แต่งหน้าสงสัยบ่พ้นครูก้าเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครูก้าแต่งแต่งหน้าใครที่ก็สวยทุกคน
บ่ต้องห่วงเลย
มาแต่งให้ผมเนี่ยผมจะเป็นพระเอก
นี่รู้เลยว่าน้องแซมกับน้องตันนี่ครูก้าที่น้องพี่น้องครับเบื้องรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนะมั่นใจแล้วครับถ้าครูก้าครับ วี ไอ พี เลย วี ไอ พี สั่งทำ yes sir
ของมันไม่มันขึ้นรถได้ไหมวะ
เออ ไม่ได้ก็ต้องได้ใช่ไหมของเนี่ย
จัก
ได้เพราะว่าเคยไปแล้วค่ะ
โอ้มันเคยไปแล้ว
ถ้ารถตู้ไปนะคะของ
มันเคยไปแล้ว
ของซ้ำนี่แหละจ้า จะไปได้
อันอันเคยเอารถตู้เคยนั่งรถตู้
เคยไปรถตู้แลนบ่
จ้าเคยเมา
อ๋อแต่ว่าไปไปเบิร์ดบ่
เคยเมารถตู้อยู่กาฬสินธุ์แปดคนก็ไปหมดอยู่จ้า
โอเคงั้นก็
<laughs> มันสิบ่ไปแบบ
ไม่อันไหนที่มันไม่ได้ก็เอาขึ้นรถนะ
งาน
อย่าบอกได้แบบว่าตีนพาดหัวกันนี่บ่ได้เลย
นี่ครับพี่น้อง เอาพี่น้องบัดนี้ มาทำความรู้จักแดนใหม่แหละครับเนาะ ทีมแดนอ่ะ ทีมแดนละ จ๊ะเอ๋
ยังไงกัน เข้าไปแง่ที่ปากกระป๋องแล้วเนาะ
โมแย่ดอก
โอ้ยยังไง
สาม ผู้โดมผู้โดมเห็นบ่ ผู้โดมเห็นบ่ แม่โดมเออ
ไม่โดมบ่ ไม่โดมอยู่บ้าน
ว่าสิไปเอาสุด ขึ้นนี่ละ
ไปเอา
โอเค <laughs> เฮ้ยไม่ได้ไปกับเขาเหรอ อ๋อเหรอ อืม นี่ครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับคลิปหน้าจังพอไหมครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะครับให้ทะยานเข้าสู่แสน sub ครับตอนนี้ นี่ครับเป็นกำลังใจทีมเจนนี่แดนเพิ่นนี่ครับนี่ผู้นี้นะครับสิไปสร้างชื่อเสียงให้ทีมเฮาหรือว่าสิเป็นอย่างไรก็ถ้าฟังเอาครับโปรดติดตาม หลังจากวินาทีนี้วันนี้เป็นต้นไปพี่น้องติดตามทางกันสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับแล้วก็ทาง YouTube ครับ บ่าวตุ้ยบ่ได้ไปถือกล้องครับเพราะว่าบ่าวตุ้ยต้องอยู่อยู่เฝ้าโดมครับอยากไปอยู่ครับนี่ อยากไปอยู่ให้น้องโบเลยอยากไปเลยไหม
ตีรถก็ได้เด้อค่ะ รอก็ได้
อ่ะครับพี่น้องไปครับบ๊ายบายอ่ะสวัสดีครับ อันนึง mini mini heart mini heart หนึ่งสอง